สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็น เอ่อ บ่ายเนาะ บ่ายวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ ยี่สิบสี่ เอ่อ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสเนาะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ เผลอแป๊บเดียวเอง เอ่อ พอดีช่วงนี้นะคะ ป้าบัวก็ แบบ อะไรอะ ทานข้าวไม่ค่อยได้เนาะทุกคนเนาะ ป้าบัวก็เลยหาอะไรที่มัน มันเจริญอาหารนะคะ ป้าบัวก็เลยไปทำ อ่า ตำผลไม้ <laughs> ทำตำผลไม้เนาะ เอ่อ อ่า ให้คุณแม่ทานด้วย ให้ตัวเองทานด้วยค่ะ ก็ขอบคุณสองท่านนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์ของป้าบัวณขณะนี้นะคะ สามท่านค่ะ ขอบคุณ เอ่อ ทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะ ค่ะ วันนี้ป้าบัวก็มี เอ่อ ยำ เอ่อ เรียกว่าตำดีกว่าเนาะ ป้าบัวนำไปตำค่ะ ป้าบัวเรียกว่าตำผลไม้เนาะ เดี๋ยวป้าบัวเอาให้ชมก่อนเนาะ ไม่รู้มองเห็นไหมเนาะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเนาะ เนี่ย เนี่ยนะคะ ตำผลไม้ เนี่ยนะคะ อันเนี้ยเป็นตำสูตรของป้าบัวเองนะคะ เอ่อ ซึ่ง เอ่อ ผลไม้เราก็ใช้ผลไม้ตามฤดูกาล ตามที่ท่านต้องการเลยนะ ท่านชอบผลไม้แบบไหน ท่านก็ทำแบบนั้นเนาะ เอ่อ สำหรับของป้าบัวนะคะ ป้าบัวก็ใช้ไม่เยอะนะคะ ก็จะมี มีพริกป่นนะคะ มีน้ำตาลทราย ขอบคุณคุณน่านนครค่ะ มีพริกป่น มีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว แค่นั้นเองเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ได้ออกมา แล้วก็มีผลไม้ตามที่ชอบเนาะ เนี่ยนะคะ ผลไม้ที่ป้าบัวทำเนาะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าบัวบอกวิธีการทำก่อนเนาะ ก็คือเอ่อผลไม้ที่ป้าบัวใช้ป้าบัวก็ใช้กระท้อนเหลือหนึ่งลูกกระท้อนแล้วก็อันเนี้ยค่ะอันเนี้ยเนี่ยค่ะ เอ่อป้าชนาขอบคุณนะคะป้าชนาอันเนี้ยเอ่อเขาเรียกว่ามะกอกมะกอกน้ำใช่ไหมคะป้าชนาเนาะป้าบัวเนี่ยค่ะป้าเอ่อป้าชนาเอ่อมะกอกน้ำเนี่ยค่ะป้าบัวก็ใช้เอ่อ สองลูกใหญ่ๆเนาะอันนี้เป็นลูกเล็กนะอันป้าบัวใช้สองลูกใหญ่ๆแล้วก็ใช้ กระท้อนหนึ่งลูกนะคะเนี่ยค่ะวิธีการทำเดี๋ยวป้าบัวอธิบายก่อน ขอบคุณป้าชนานะคะที่แวะเข้ามาขอบคุณสิบห้าท่านเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าบัวโชว์โชว์ไอ้ที่ทำเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะป้าชนา เนี่ยป้าบัวทำแบบนี้เนาะเดี๋ยวเอาช้อนออกก่อนเนี่ยค่ะ เนี่ย มันกินข้าวไม่ได้เนาะป้าบัวก็เลยหาวิธีการทำเนาะ ก็วิธีการของป้าบัวก็คือใช้พริกป่นนะคะใช้พริกป่นลงไป ลงไปในครกนะคะเสร็จแล้วก็ใช้ อะไรนะถั่วลิสงคั่วนะคะตามปริมาณตามต้องการเลยนะลงไปตำเนาะเสร็จแล้วท่านใดที่มีกะปิก็ใช้กะปิเนาะแต่ป้าบัวซื้ออันนี้มาเนาะเขาบอกว่าเป็นของ ไม่รู้ว่าเป็นของระนองชุมพรหรือสุราษฎร์เดี๋ยวป้าบัวจำไม่ได้อันเนี้ยเขาเรียกว่ากะปิหวานค่ะทุกคนเนาะเขาปรุงมาให้สำเร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะเป็นกะปิหวานอร่อยมากเลยเอ่อเขาบอกว่าคนคนใต้ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะเขาเอาไปคลุกกับข้าวเนาะแต่แต่ป้าบัวไม่ได้คลุกกับข้าวทานนะคะป้าบัวนำมาไว้ในการทำพวก พวกน้ำปลาหวานนะคะเวลาเราทำน้ำปลาหวานเราก็เอาอันเนี้ยใส่เข้าไปด้วยหรือทำพวกตำผลไม้ยำผลไม้ป้าบัวก็จะเอากะปิหวานเนี่ยนะคะใส่เข้าไปเนาะเมื่อกี้ป้าบัวก็ตำพริกเนาะตำพริกพริกป่นแล้วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะแล้วก็ใส่กะปิหวานลงไปตำเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวเพราะว่าป้าบัวไม่ไม่ทานน้ำปลาเนาะป้าบัวก็ใส่ซีอิ๊วขาวคลุกๆให้เข้ากันแล้วป้าบัวก็นำนำไอ้ไอ้ลูกเมื่อกี้อะค่ะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะมะมะกอกฝรั่งมะกอกน้ำเนาะเดี๋ยวบางคนเขาเรียกมะกอกฝรั่งเนี่ยปอกเปลือกออกก่อนนะคะทุกคนปอกเปลือกแล้วก็สับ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 เนาะหรือจะฝานอะไรก็แล้วแต่ก็เอาลงไปตำแล้วก็กระท้อนป้าบัวก็ปอกเปลือกกระท้อนแล้วก็เอาเกลือทากระท้อนเพื่อไม่ให้กระท้อนเขาดำเนาะแล้วก็สับสับแล้วก็เอากระท้อนกับกับไอ้ไอ้มะกอกฝรั่งเนี่ยค่ะลงไปตำลงไปตำด้วยกันเนาะ เออพอตำเสร็จแล้วก็ชิมรสได้ได้ที่เสร็จแล้วนะคะป้าบัวก็ตักขึ้นเนาะตักขึ้นแล้วป้าบัวก็เนี่ยค่ะใส่มังคุดเพราะว่าถ้าเอามังคุดลงไปตำเลยป้าบัวกลัวมันจะเละเนาะแล้วป้าบัวก็ได้แก้วมังกรเนี่ย <laughs> จากน้องอ้อมส่งมาให้ป้าบัวก็เลยเอามาใส่ด้วยแล้วก็จะทานนะคะทุกคนลองทำทานกันดูนะคะป้าบัวชิมแล้วอร่อยนะคะส่วนรสชาติเดี๋ยวนะคะ เอ่อรสชาติก็แล้วแต่ท่านเนาะท่านที่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปเยอะๆเนาะส่วนท่านที่เอ่อ อาจจะไม่ค่อยชอบพริกเนาะก็ใส่น้อยหน่อยน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่บางคนเขาก็อาจจะใส่น้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาร้าแต่ทีนี้เอ่อป้าบัวป้าบัวอ่าก็ ก็ก็ไม่ไม่ค่อยชอบทานน้ำปลาร้าสักเท่าไหร่นะป้าบัวจะชอบทานกะปิมากกว่าพอดีได้กะปิหวานจากของมีร้านหนึ่งเขาขายเขาขายอาหารใต้นะคะเนาะเขาก็สั่งไอ้เนี่ยมาป้าบัวจำไม่ได้ว่ามันเป็นของระนองชุมพรหรือสุราษฎร์เนี่ยแถวๆเนี้ยสามจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าเขาสั่งมาจากญาติของเขาเป็นคนทำแล้วก็ส่งมาให้ขายนะเดี๋ยวป้าบัวเอาให้เอาให้ชมอีกนะกะปิหวานค่ะทุกคนเนี่ยอร่อยอร่อยค่ะเนี่ยกะปิหวานเนี่ยเนาะเนี่ยเขาก็จะมีกุ้งตัวเล็กๆนะคะมีกุ้งตัวเล็กๆเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยแล้วก็มีกะปิเนาะเอ่อ ก็มันก็จะออกเค็มๆนิดนึงแล้วก็หวานหน่อยๆนะคะแล้วก็มีกุ้งกุ้งเยอะมากเนี่ยค่ะเนาะกระปุกเนี่ยค่ะเขาขาย ป้าบัวจำไม่ได้ว่า เท่าไหร่จำไม่ได้จำราคาไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยค่ะซื้อมาแล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้ก็อยู่ได้นานนะเวลาเราจะตำผลไม้อะไรเนี่ยเราก็เอาไอเนี่ยมาใช้นะคะหรือว่าบางคนเขาก็เอาไอเนี่ยแล้วก็ไปละลายกับน้ำร้อนแล้วก็ใส่ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็เอาพวกผลเอาพวกผลไม้รสเปรี้ยวน่ะเนาะแล้วก็คลุกๆลงไปหูอร่อย <laughs> ทุกคนตอนนี้ทางอีสานนะเขากำลังมีเขาเอิ่นบักแซวไหม บักแซวบักแง้วอีหยังนี่ไหมของทางอีสานนะมันจะเป็นลูก เออบักข้อบักข้อเนาะไผหูจักบักข้อบ่ค่ะเนาะของทางอีสานนะคะทุกคนเนาะมันจะออกรสเปรี้ยวๆนะเอาลงไปคลุกอร่อยมากอร่อยจริงๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเดี๋ยวป้าบัวให้ชมอีกทีหนึ่งนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยนะมาทานด้วยกันนะคะทุกคนค่ะก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับวันนี้เนาะส่วนผลไม้นะคะก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ท่านท่านชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นแต่พอดีตอนนี้ป้าบัวก็จะหาได้ก็จะมีกระท้อนแล้วก็มีไอเนี่ยมะกอกฝรั่งเนาะเอ่อมะกอกน้ำเนี่ยเนาะที่เขาเรียกกันมะกอกน้ำเนี่ยแล้วก็มาตำตำตำใส่เข้าไปรสชาติตามใจเราเลยเราอยากทานรสไหนเราก็ใส่เข้าไปเลยเนาะป้าบัวก็ไม่ไม่ทานผงชูรสเนาะป้าบัวก็ไม่ใส่ใส่น้ำตาลเข้าไปนิดนึงอร่อยมากแล้วเดี๋ยวคลุกๆเข้าก็ทานได้แล้วอร่อยค่ะทุกคนเนาะเนี่ยมันก็ทำให้เอ่อเราแบบเจริญอาหารเนาะทีนี้พอดีช่วงนี้ป้าบัวก็ทานข้าวไม่ค่อยได้อะทุกคนเนาะก็จะทานแต่พวกเนี้ยพวกผลไม้อะไรประมาณเนี้ยนะคะพวกผลไม้เนี่ยแล้วป้าบัวก็ทานไอ้เนี่ยค่ะเดี๋ยวป้าบัวเอาให้ชมนิดนึงเนาะ ทานไปบ้างแล้วแหละเขาเรียกว่าอะไรเนาะนี่อันนี้แซนด์วิชบอก เดี๋ยวนะคะโอ้ มันก็จะแกะเนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยแซนด์วิชเนี่ยทุกคนป้าบัวทานไปแล้วสองอันเนี่ยค่ะแซนด์วิชทูน่าเนี่ยค่ะเนาะอร่อยนะคะทุกคนเนาะเอ่อก็เป็นอาหารยามบ่ายๆของป้าบัววันนี้ทานข้าวไม่ได้ก็ได้ทานอันนี้แหละแซนด์วิชเดี๋ยวป้าบัวหยิบให้ดู นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นเอ่อเป็นทูน่าอยู่ข้างในเนี่ยอร่อยนะคะเนี่ยขนมปังเขาก็จะเป็นแบบโฮลวีตเนาะเป็นอร่อยมากเลยทุกคนเนาะอันนี้ป้าบัวก็ซื้อร้านเอ่อที่ที่สุรินทร์นี่แหละค่ะเขาชื่อร้านเบนเนี่ยร้านเบนเนี่ยค่ะร้านร้านเนี่ยใครมาก็ไปไปหาซื้อทานได้นะคะก็เอ่อมาทานแล้วก็ทานกับกระท้อนตำเนี่ยค่ะผลไม้รวมของป้าบัวเนี่ยตำไปอู้อร่อยทุกคนเนาะค่ะป้าบัววันนี้ก็ มานำเสนอเมนูนี้นะคือป้าบัวทำแล้วป้าบัวก็ตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิปก็เลยเอ๊ะมาเล่าดีกว่าเนาะเนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยอร่อยมากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าบัว จะขอตัวลงไปทานแล้วนะคะพอดีเมื่อกี้นะชิมแล้วเนาะ ป้าบัวไม่ได้เอาแก้วมังกรกับ มังคุดเนี่ยลงไปตำด้วยนะคะเพราะว่ากลัวเขาจะเละเนาะป้าบัวก็เลยจะมาคลุกแล้วก็ทานเลยนะคะทุกคนเนาะส่วนตัวกระท้อนกับมะกอกน้ำเนี่ยป้าบัวเอาลงไปตำในครกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนขอบคุณสิบเก้าท่านสี่ไลค์นะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับไลฟ์นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ขอบคุณ ลิจู ลิจูอับราฮัม that's right where are you ลิจูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งป้าบัวเข้าไปดูก่อนแม่กำลังจะลงพอดี ไปที่ช่องอ้าว ไม่มีเนื้อหาใดๆคุณลิจูคือใครเนาะ ลิจู thank you very much นะคะขอบคุณค่ะคุณลิจู แอบราฮัมนะคะลิจูแอบราฮัมขอบคุณมากๆเลยเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็มาชมตำผลไม้ของป้าบัวนะคะเดี๋ยวมาทานตำผลไม้ด้วยกันนะคะคุณลิจูป้าชนาแล้วก็คุณน่านนครเนาะที่แวะเข้ามาแล้วก็ขอบคุณเก้าท่านห้าไลค์นะคะที่ให้กำลังใจป้าบัวยี่สิบท่านห้าไลค์นะคะที่ให้กำลังใจป้าบัวณขณะนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอะค่ะถ้าท่านใดสนใจก็นำไป นำไปทำทานกันได้นะคะเนาะ เอ่อ ตำผลไม้นะคะ แก้ง่วงยามบ่ายเนี่ย แล้วก็ทำให้เจริญอาหารด้วยค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ ผลไม้ก็ใช้ตามที่ท่านชอบเลยเนาะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นแหละลงไปนะคะ แล้วก็บางคนเขาอาจจะไม่ ไม่ใช้วิธีตำก็ได้นะคะทุกคน เราก็ทำเครื่องปรุงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลุกเครื่องปรุงให้เรียบร้อย แล้วก็นำพวกผลไม้เนี่ยมา มายำก็คือมาเคล้าให้เข้ากันอย่างนั้นก็ได้เนาะ แต่ของป้าบัวเนี่ยป้าบัวใช้แบบตำเข้าไปในครกเลยนะคะทุกคนเนาะ เอ่อ น้ำของกระท้อนกับน้ำของ เอ่อ มะกอกน้ำเนี่ยมันก็จะออกมา มันก็จะแบบ เอ่อ เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มาเจอน้ำตาลเนาะ หวานหน่อยๆ แล้วก็มีรสเค็มๆของกะปิเนาะ กะปิหวานที่ป้าบัวเอาให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ก็ อ่า ไปทำทานกันได้เนาะ ที่จริง เอ่อ ป้าบัวชอบ ชอบใส่มะไฟนะคะทุกคน มะไฟอร่อยมากเลย แต่มะไฟอ่ะมันวายแล้วไงเนาะ มันไม่มีแล้ว ป้าบัวไปเดินที่ตลาดไม่มีแล้วเนาะ เอ่อ แล้วก็ใส่อันนั้นก็ได้ค่ะทุกคน อะไรเนาะ เอ่อ ลูก เอ่อ เหมือน เหมือนที่ของทางใต้เขามีลูกอะไรเนาะ เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้เนาะ เอ่อ ลูกมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ใส่เข้าไปได้ ได้หมดเลยนะ เอ่อ หน้าอะไร หน้ามะม่วง เราก็ใส่มะม่วงเนาะ พอดีช่วงนี้ป้าบัวที่บ้านไม่มีมะม่วงเนาะ ปกติถ้าใส่มะม่วงก็จะอร่อยนะคะทุกคนเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณ เอ่อ ทั้ง สิบห้า ท่าน หก ไลค์นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับป้าบัวด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ป้าบัวก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ป้าบัวก็มาไลฟ์ เอ่อ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ท่านใดที่ เอ่อ ยังไม่กดติดตาม ป้าบัวก็ฝากช่อง เอ่อ ของป้าบัวด้วยนะคะ บัวบุษบง story นะคะ ทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ท่านใดที่มีช่องนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวป้าบัวก็จะตามไปสนับสนุนนะคะ ก็สำหรับ อ่า ไลฟ์นี้ป้าบัวก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกท่าน ขอบคุณมากๆค่ะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ